ไม่รู้ว่าตาย
เหรอ
ไม่คิดว่าเขาตายแต่มีดคือฟันหัวเขาเลยนะ
เออ
เขาตายนะแล้วตัวเองก็ไปซ่อนตัว
ครับ
สุดท้ายโดนจับนะคะโดนจับแล้วตำรวจสภ.จอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจับนายมานูนจันตาค่ะ ไปซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมนี่นะคะกลางป่ากลางไร่เลยอ่ะ ในพื้นที่ตำบลนาหวายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าไปก่อเหตุเอามีดฟันหัวในทองบุญเปงอายุสี่สิบนะคะเป็นแผลฉกรรจ์เลยนะคะภาพที่อยู่บนแคร่คือภาพผู้เสียชีวิตนะคะคือเขาพยายามจะมาขอความช่วยเหลือค่ะสุดท้ายก็มาเสียชีวิตบนแคร่ไม้ไผ่ที่กระท่อมกลางสวนลำไยในพื้นที่หมู่สิบสองตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองคือเขาพยายามจะตะเกียกตะกายมาขอความช่วยเหลือแต่ไปไหนไม่ไหวละ
ครับ
ฟุบอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียชีวิตไปเลย นายมานูนพอโดนจับ รับสารภาพว่าเอามีดฟันหัวผู้ตายจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเขาตาย
ครับ
เขาอ้างแบบนี้นะคะบอกว่าสาเหตุก็คือ มองหน้ากันเขม่นกันในร้านเหล้าในหมู่บ้านนั่นแหละแล้วมีการพูดจาท้าทายกัน นายมานูนผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาออกมาก่อนพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแล้วนะแต่ว่าในทองผู้เสียชีวิตอ่ะ ก็เดินแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา ทีเนี้ยต่อยกัน เขาอ้างว่าทางฝั่งผู้เสียชีวิตมีมีดแล้วควักมีดออกมาก่อนก็เลยแย่งมีดมาแล้วก็เอามีดฟันไปที่หัวของผู้เสียชีวิตทีหนึ่งแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปไม่รู้ว่าเขาตายนึกว่าเขาแค่เจ็บ
ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าโอ้โหกว่าจะได้ข้อมูลชุดนี้มาเนี่ยคุยกันอยู่นานพูดจาวกไปวนมายังอยู่ในอาการคล้ายคนเมาอยู่เลยอะค่ะ
กำจัดคนคนออกไปจากโลกได้หนึ่งคน
เรื่อง ถ้าเกินกว่านั้นนี้ ผมไปอู้
ชั้นศาล
ศาลผมครับผม
คือไอ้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 
ครับ
ไอ้ก็รู้จักเขามาก่อน
โจ้ ไม่อย่างเดี๋ยวอู้อย่างอู้มาอย่างของหัวเนี่ยอย่างไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้กันนะรถไปเนาะ ให้ความร่วมมือคือบอกไปเอาความจริงอะ
ครับ
เราต้องการความจริงถ้าความจริงมันอย่างไรมันอย่างนั้นแหละเนาะ
ผมเอาตามพยานหลักฐานนะครับ
ครับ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 เอาตามจริงไอ้น้องเนาะ
ครับ
คือมันมีอย่างไรที่เขาอู้กันบอกกันบอกบอกร้องอู้ที่คนนี้เขาจะได้ดูต้องไอ้ก็อยากทำได้ตาม
ครับครับผมให้
เอาย่าอย่างมัน
ตามตามมาน่ะ
ความร่วมมืออย่างที่
เอาเอาย่าอย่างมันเนาะเอา
เออ เนาะ
เอาปะกุยใส่มันเตะมันก็อย่าง
ผมได้ตีมันกำเดียว
ตีมกำเดียว
ครับ
เอาอย่างตีอะ
แล้วกุยนี่ก่ะครับ
เล่ามันจะขาย ข้างซ้ายข้างขวา
ข้างขวาครับ
เอาไปจะขาย
ผมไปคุมระนักขวาเนาะ เขาคนเดียวครับ
เขาคนเดียวตีมันคำเดียว
ครับตีมันคนเดียวแล้วมันเหมือนสู้ผมเนาะ แล้วตีเราเนาะเนาะ
ดูสิคะท่าทางของผู้ก่อเหตุ ลักษณะการพูดของผู้ก่อเหตุเหมือนที่ตำรวจบอกไหมคะว่าพูดจาดูวกไปวนมายังดูเหมือนเมาอยู่เลยค่ะ
ครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.จอมทองก็นำตัวนายมานูนผู้ก่อเหตุคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะก็คือจุดที่นายมานูนเจอกับผู้เสียชีวิตบนถนนบ้านหนองพ้อหมู่สิบห้าตำบลแม่สอยจุดนี้นายมานูนอ้างว่าผู้เสียชีวิตท้าทายท้าทายกันมาตั้งแต่ร้านขายของชำที่เป็นร้านขายเหล้าแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรอนัดเคลียร์กันบนถนนแล้วมันก็เกิดเหตุขึ้น มีคนอยู่ในเหตุการณ์ค่ะนายแสนชัยนายแสนชัยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะถูกฟันเนี่ยนะ ทั้งคู่เจอหน้ากันโดยบังเอิญที่ร้านขายของชำแล้วก็สั่งเหล้า แต่ตัวผู้เสียชีวิตหันไปมองหน้าผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุถามกลับไปว่ามองหน้ามีปัญหาอะไรแต่พูดขึ้นมึงขึ้นกูกันนะนะ
ครับ
ตอนนั้นผู้เสียชีวิตเขาไม่ตอบด้วยซ้ำนะคะเขาไม่ได้ตอบอะไร เขาก็พยายามจะบอกว่าเอออย่าไปมีเรื่องอะไรกันเลยกลับบ้านกันไปก่อนดีกว่า จากนั้นนะคะก็แยกย้ายกันกลับแต่ไม่คิด ว่าเหมือนกับว่าผู้เสียชีวิตจะกลับไปเอามีดแล้วก็ไปจอดรถ ดักรอนัดเจอกับผู้ก่อเหตุอีกรอบหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องบานปลาย
มาถึงเสร็จปุ๊บ ผู้ตายบอกว่าเออเมื่อกี้ใครท้าตีกูประมาณนี้ แล้วก็แกก็ เอามีดออกมา เสร็จปุ๊บไอ้คนก่อเหตุนี่เขาบอกว่าเออกูนี่แหละใหญ่สุดละผู้ตาย แกแกประมาณว่าแกได้ยินเสร็จปุ๊บก็แกก็ออกไปเลยครับ ออกไปออกไปเสร็จปุ๊บ มันมันไปนัดเจอหรือ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะไปนัดเจอกันหรือเปล่าผู้ตายแกออกไป สักประมาณร้อยสองร้อยเมตรนะไปอยู่ข้างถนนใหญ่อะ แล้วเสร็จปุ๊บผู้ก่อเหตุนี่ประมาณว่าแกไม่พอใจครับ ขับรถตามออกไป ผู้ตายมา
คุณผู้ชมคะเจ้าของสวนลำไยที่ผู้เสียชีวิตเขาทำงานอยู่ด้วยอะค่ะ
ครับ
นายสมบัติวันนี้ก็พาทีมข่าวไปดูจุดที่ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นลูกน้องอะนะคะเล่ากันว่าวันเกิดเหตุผู้เสียชีวิตถูกฟันบาดเจ็บสาหัสตรงเนี้ยแล้วก็ไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือกับใครพยายามจะแบบกัดฟันขี่รถมาที่สวนลำไยมาขอความช่วยเหลือแต่ตอนนั้นเจ้าของสวนลำไยบอกว่าเออเสียใจเหมือนกันตัวเองไม่อยู่จริงๆกลับมาอีกทีคือเห็นตัวผู้เสียชีวิตนอนหายใจรวยรินไปแล้วอะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงแคร่ตรงเนี้ยค่ะ เสียใจมากนะคะเจ้าของสวนบอกเพราะปกติแล้วผู้เสียชีวิตเป็นคนขยันทำมาหากินช่วยงานในสวนเต็มที่วันนี้ตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้แล้วชาวบ้านก็โล่งใจขอให้ตัวผู้ต้องหารับโทษอย่างสาสมค่ะ
ครับ
พอดีมันโอ้มันทำมารับจ้างมันรับผิดชอบหมด ดี
ครับคนผู้ก่อเหตุนี่พ่อพอรู้จักบ้างไหม
แต่รู้จักแต่ชื่อเนาะหน้านี่ก็
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้รู้จัก
ครับไม่ค่อยรู้จักพอดีที่ผลมาเห็น มันจะหายใจอยู่นะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับไม่ได้สิ้นใจนะ
อืม
พอดีมันจะอยู่ประมาณโอ้ กว่าจะโทรลุกขึ้นขึ้นมาอีกประมาณอยู่สิบห้าสิบนาทีเนาะ
เออครับ ตอนนั้นที่ไปเนี่ยคือสภาพเขานอนอยู่บนแคร่แล้ว
นอนหงายเนี่ยนี่แล้วเราหายใจอยู่หายใจละลินละลินนะ คิดถึงครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะตำรวจแจ้งข้อหาผู้ต้องหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครับ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ